ฉันเอารูบิกมาทั้งหมดห้าอันนะแล้วมันหายไปไหนอะเฮ้ย
แล้วมันจะ
หรือว่า เธอเป็นคนขโมย
โอ๊ยเธอเธอบ้าหรือเปล่าฉันก็ไปกับเธอเมื่อกี้ไง
ขอให้คนที่เอาไปอะ
ก็เป็นเปรตไปเลย
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอ้ยอากาศหนาวแบบนี้นะเธอฉันว่านะเราอะมาตั้งแคมป์ดีกว่านี่ตั้งแคมป์นะแล้วอาหารที่ควรจะกินหน้าหนาวคืออะไรเอ่ย
โอ้ยแน่นอนเธอตั้งหน้าเราขนาดเนี้ยอย่างแรกฉันนึกถึงอะมันเผาอยู่แล้ว
โอ้ยมันเผานี่เหมาะกับเทศกาลหน้าหนาวเวอร์หนาวหนาวแบบนี้นะกินมันเผานะโอ้โห feel สาวญี่ปุ่นสุดฤทธิ์อะ
ใช่ยิ่งกินตอนร้อนๆนะเธอแบบอื้อหือฟินเวอร์
อืม หุยแต่ฉันว่านะมันก็เหมือนรูปทรงแบบคุ้นๆอะ
เหมือนอะไรหรอ
อุนจิ
โอ้ยเธอพูดซะไม่น่ากินเลยไม่ต้องพูดถึง
โอ้ อ๋อไม่ต้องพูดถึงโอเค
โอ้ยของอร่อยเสียไปหมดเลยอะ
อ่ะแล้วต้องทำยังไงเธอเนี่ยอ๋อต้องห่อฟอยล์แบบนี้นี่เราต้องเอามันเผาห่อฟอยล์ใช่ไหม
เนี่ย ใช่ถ้าห่อฟอยล์นี่นะปกติแล้วเขาอะจะเอากบไว้ด้านล่างใต้ไฟ
อืม อ๋ออ่ะเธอทำเลย
ใช่
นี่
อ่า
จะได้สุกๆกินได้พอดีอร่อยอร่อย
ถ้าเป็นห่อฟอยล์อย่างนี้ไว้ใต้นี่ได้เลย
อุ้ยแล้วยังไงต่อเธอ
เนี่ยแต่อันเนี้ยมันจะเป็นวิธีแบบเรารีบอ่าแต่ว่าเราอยากชิลๆแล้วก็ปักไม้อย่างนี้ปักไม้เข้าไป
อ๋อ
อ่า
เฮ้ยเธอโหดเหี้ยมมากเธอทำมันแบบนี้ได้ไงปักตูดมันแบบนี้มันก็มีชีวิตจิตใจนะถึงมันนะจะเป็นมันมันไม่ใช่เขามันก็มีชีวิตจิตใจจะเอามีดไปแทงมันแบบนี้ไม่ได้
เธอเธอ
อ่ะไม่ใช่มีดฮะ
ฉันว่าเธออินกับละครเยอะไป
อ๋อเหรอ อุ้ยแต่ว่าฉันว่ามันรุนแรงไปอะไปปักนี้มันไม่เจ็บหรอ
โอ้ยก็ feel แบบ ปิ้งมัสเมโร่ไง
อ๋อเหรอ
อ๋อแล้วก็นั่งปิ้งแบบปิ้งปิ้งค่อยๆปิ้งอย่างนี้ไปไง
อ๋องั้นเราก็ ขอโทษนะมันนี่
อ่าเธอต้องเลือกระหว่างความรักกับหิวเนี่ยเธอจะเอาอะไร
เออ อ๋อความหิว
อ่ะ
อ่ะเธอปิ้งให้เลย
อ่ะเอาเอา
ฉันไม่ปิ้งหรอก ฉันจะทำ
เอา
ฉันจะเล่นรูบิกรอจ้ะนี่ฉันอุตส่าห์เอารูบิกมาตั้งหลายอันเนี่ยนะ
โอ้โห นี่คือที่เรียกฉันมาเพื่อกินแรงใช่ไหม
อ๋อก็แน่นอนสินี่เห็นไหมฉันน่ะนะมีทั้งรูบิกสามคูณสามนี่แล้วรูบิกสองคูณสองแล้วก็รูบิกห้าคูณห้านี่ฉันจะเล่นคนเดียวหมดเลยอ่ะเธอก็ปิ้งไปนะเดี๋ยวฉันจะเล่นแต่ฉันน่ะชอบรูบิกสองคูณสองที่สุดเลยฉันว่ามันน่ารัก
อืมแต่เห็นว่ามันเล่นง่ายนะแต่ฉันไม่รู้วิธีเล่นนะเธอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ฉันก็ลองเล่นดู
A few moments later.
นี่อย่างนี้ สแกนไปเลยอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ทำยังไงเนี่ย อุ้ยแพตตี้มาช่วยฉันหน่อยสิทิ้งมันไว้ก่อน
โอ้ยอะไรของเธออีกเนี่
อุ้ยฉันแก้สมการรูบิกสองคูณสองไม่ได้อะสิแต่เพื่อนฉันน่ะเขาบอกว่าให้ใช้แอปตัวนี้แอปสแกนรูบิกนี่นี่เราต้องโกงมัน
ย
เนี่ยเธอช่วยดูหน่อยซิว่ามันทำยังไงต่อเร็ว
เธอหมุนหมุนหมุนแถวหน้าอ่าหมุนด้านบนไปทางขวา
อ่า ปึ๊บ
อ่า
เขียวมานี่
ใช่ได้แล้ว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 
ไปทางนี้ปึ๊บ
ด้านหน้าหมุนซ้ายเธอ
นี่ ขาวมาปึ๊บ
อ่า หน้าหมุนอีกไปขวามือ
ปึ๊บอุ้ยอุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วแพตตี้ใกล้ความจริงแล้วหนึ่งสองสามปึ๊บ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย โอ้ยได้แล้วรูบิกสองคูณสองอุ้ยเธอเรานี่เก่งจริงๆเลยตบมือ ว้าว
เราไม่ได้เก่งค่ะแอปเก่ง
อุ้ยมันก็มือเหมือนคือขือกันนั่นแหละเฮ้ยฉันเลิศมากเลยฉันชอบมากเลยรูบิกสองคูณสองฉันให้เป็น number one นี่เลิศมากเลยอ่ะอุ้ย
อืมแต่มันแต่มันก็แก้ง่ายจริงๆนะเธอ
อืมแก้ง่ายจริงๆเลยอืม
ใช่แต่เราแค่ สมองไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เฉย
โอ้ยงั้นทำมันเถอะ แก้ต่อแก้ต่อสนุกสนุกอันนี้ก็แก้แล้วอันนี้แก้ต่อ
ๆโอ้ยเธอเธอจะกินแบบว่ากรอบในนุ่มนอกดีไหม
เอ่อกรอบนอกนุ่มในสิ
ไม่ใช่ก็สุกแค่ด้านนอกก็พอแล้วไง
เอ้ยไม่ได้ต้องกินให้มาสุกๆอ่ะเร็วๆเร็ว
มันใช้เวลาเธอ
Five minutes later.
โอ้ยโอ้ยกุ๊กกุ๊ก
หืม
ได้แล้ว
อุ้ยมาแล้วมาแล
อื้มกลิ่นขึ้นเลยอะเธอ
วอุ้ย อุ้ยหอมมากเลยอ่ะอุ้ยรีบแกะกินเลย อุ้ยร้อนร้อนว้ายร้อนร้อนว้าย
นี่ ร้อนอยู่ร้อนอยู่
ว้าย
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยไม่ใช่จับหูฉันเขาให้จับหูตัวเอง
ว้าย อ้าวเหรอว้าย อุ
โอ้ยร้อนนะเธอร้อนร้อนร้อน
้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โหน่ากินมากฉันจะกิน คันโซเธอกินก่อนเธอกินก่อน ร้อนไหม อ๋อแล้วแล้ว เธอ
อื
มันฟินมากเลยอากาศหนาวๆกับมันอุ่นๆเนาะ
ม อร่อยมากเลยอ่ะ
อืมอืม
อืม
อร่อยมาก
หวานมากเลยเธอ
อืม
อืม อุ้ยเป็นไรอะกุ๊กกุ๊ก
โอ๊ย เดี๋ยวกันนะ เมื่อกี้เธอทุบเหรอ
อ้าวก็ถ้าไม่ทุบมันจะออกไหมล่ะ
ฉันว่า
เฮ้ยนี่หน่อยเธอ acting over
กระดูกหลังฉันแตกแล้วแหละ โอ๊ย
อืม
ไม่ไหวละ ฉันว่าฉันต้องไปนอนประคบหลังแล้วแหละ
โอ้ยก็ว่าไปไป
พาฉันไปเลย
เออเดี๋ยวฉันเอาน้ำให้ด้วยละกัน
โอ๊ย หลังแตกแล้วมั้งเนี่ย
นี่ขนาดไปยังเอามันไปด้วยนะเนี่ย
นี่มาตามมามาตามมา ตามมาตามมา เฮ้ย เฮ้ยนี่มันรูบิกนี่นะ
ฉันว่าเราขโมยไปสักอันดีกว่า
ไม่ดีไม่ดีของคนอื่น
เขามีหลายอัน ขโมยไปหนึ่งอัน เขาไม่รู้หรอก
ปะ ขโมยของมันไม่ดีนะไปคืนพี่เขาดีกว่า
ไม่อะเราจะเล่นอะ
โอ้ยค่อยสดชื่นหน่อยกินน้ำแล้วชื่นใจนะเธอ
โอ้ยเห็นไหมฉันบอกแล้วเธอก็โอเวอร์ไปอ่ะ
มานั่งกินต่อ เฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมสภาพมันเป็นอย่างนี้ล่ะ รูบิกฉันอะทำไมเหลือแค่นี้ล่ะก่อนหน้านี้นะมันมีรูบิกสองคูณสองสองอันรูบิกสามคูณสามสองอันแล้วก็รูบิกห้าคูณห้าหนึ่งอันน่ะ
อุ้ยเธอแน่ใจแล้วเหรอเธอนับดีแล้วใช่ไหมเนี่ย
นับดีสิฉันแน่ใจฉันเอารูบิกมาทั้งหมดห้าอันนะแล้วมันหายไปไหนอะเฮ้ย
แล้วมันจะ
หรือว่า เธอเป็นคนขโมย
โอ้ยเธอเธอบ้าหรือเปล่าฉันก็ไปกับเธอเมื่อกี้ไงแล้วฉันจะแวบออกมาเอาได้ยังไง
หรอเฮ้ยใครนะขโมยไปอะเอาไว้นอกบ้านแค่แป๊บเดียวเองอะทำยังไงดีล่ะ ฉันนะขอให้คนที่เอาไปอะ เป็นไรดีล่ะ อืม
เป็นอะไรดีอะ อ๋อ คนที่ขโมยไปใช่ไหมก็เป็นเปรตไปเลย
อืม เฮ้ยไปแช่งให้เป็นเปรตเลยเหรอ
อ้าว ก็คนลักขโมยอะเขาก็ไม่ดีเขาก็เป็นเปรตกันทั้งนั้น
แรงมากแม่เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ยทำไมเสียงมาแสบแก้วหูแบบนี้อะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอะเธอ
เสียงมันมาจากทางไหนอะแพนด้าแพนด้ามองทางไหนอะ เฮ้ยนั่นมัน
เป็นรูบิก
เป็นรูบิกอ้าว ไปเร็วไปได้เร็วเร็วไปได้เร็ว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 ไปเร็วเร็วไปเร็วไปได้เร็วเร็วเร็ว อ้าว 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 มาแล้ว